มัคร Line OA ง่ายๆผ่านมือถือ พร้อมแล้วลุยเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ การสร้าง Account Line OA นะครับ ผ่านมือถือของเรานี่เองนะครับผมก็ลำดับแรกเลยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปมาก่อนนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จเข้าไปเลยนะครับ อ่าจะขึ้นมาหน้านี้ หน้านี้เราเข้าสู่ระบบ ไลน์ ไปเลยนะครับ ผมจะสอนเร็วๆนิดนึงนะครับ จะได้ กระชับหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าเครื่องเครื่องใครนะครับ มี ไลน์ สอง Account นะครับ เราเลือกใช้ Account หนึ่งนะครับ Account ที่เรา เราจะเอามาผูกกับตัว Line OA ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะ อ่านะฮะตรงนี้เรากดอนุญาตนะครับ ครับก็มาถึงหน้านี้นะครับ เรากดนะครับ ตรงมุมขวา เอ้ย มุมซ้ายสิ มุมซ้ายด้านบนเลยนะฮะ โอเค ตรงนี้จะมีคำว่าสร้างบัญชีอยู่นะครับ กดเข้าไป นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเขาให้ใส่ รายละเอียดของธุรกิจเรานะครับ เป็นชื่อ เป็นประเภทตรงนี้นะฮะ อีเมล ชื่อบริษัทนะฮะ ใส่เข้าไปให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างบริษัทท่องเที่ยวนะ นคร เที่ยวไทย ประเภทการท่องเที่ยวนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เลือกไปเลยนะฮะ ให้มันตรงกับธุรกิจของเรานะครับ ชื่อบริษัท ใส่ไปเลย โอเค อีเมลตรงนี้ก็ใส่มาให้แล้ว โอเค แล้วก็กดตกลงเข้าไปนะฮะ อ่า แล้วก็กดสร้าง Account นะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า สร้าง Line Official Account แล้วนะครับ แล้วก็กลับไปหน้าแรกได้เลย ตรงนี้จะเป็นข้อมูล ข้อตกลงที่เกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับ การใช้งานนะครับ ให้เราอ่านนิดนึงนะครับ แล้วก็กดยอมรับ อ่า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ Line Official Account ของเราแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ การ การ broadcast นะครับ การใช้ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครมีคำถามนะครับ หรือว่าสงสัยยังไงก็สอบถามกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ยินดีจะให้คำปรึกษานะครับ ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย